ส่วนเรื่องเฉพาะหน้าปัญหาใหญ่เลย
ค่ะ
ก็คือเรื่องภัยคุกคามจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันนี้ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่ใกล้ตัวประชาชนมากนะคือมันเข้าไปถึงห้องนอนน่ะ มันเข้าไปถึงมือถือมือถือเราอยู่ข้างตัวในห้องนอนมันเคาะประตูเลยก๊อกก๊อกก๊อก จู่โจมมาถึงข้างตัวเลย
ใช่
ทุกวัยด้วยคนแก่ สูงวัยเด็กผู้หญิงมันมาหมด
ใครมีสมาร์ทโฟนโดนหมด
นะ เพราะ ฉะนั้นเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นภัยคุกคามร้ายแรงและ แม้ว่าจำนวนการก่อเหตุการร้องเรียนจะลดลงนะแต่ยังเยอะอยู่ วันนี้ครม.ฮะได้มีการพิจารณา กระทรวงดีอีคุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีรองนายก วันนี้เปิดเผยก่อนประชุมครม.
ค่ะ
ว่าจะเสนอ พระราชกำหนดนะเสนอแก้ไขพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหกหก เนื้อหาหลักก็คือให้ธนาคารและค่ายมือถือ สององค์กรธุรกิจนะครับ แบงก์ กับค่ายมือถือ ร่วมรับผิดชอบ ในการจัดการกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมไปถึงร่วมจ่ายค่าเสียหายด้วยถ้าเกิดว่ามีมาตรการให้ทำอะไรแล้วไม่ทำ นะร่วมจ่ายค่าเสียหายด้วย นะแล้วก็ จะมีการพิจารณาในที่ประชุมครม.แล้วถ้าเสร็จก็ประกาศในราชกิจจาก็มีผลใช้บังคับนะวันนี้คุณประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมครม.แล้วก็หลังจากนั้นฮะพอเสร็จจากการประชุมครม.คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกแถลงฮะครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงดีอีเสนอแก้ไขพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยพระราชกำหนดนี้มีสาระสำคัญ นะดังนี้ หนึ่ง เพิ่มอำนาจการดำเนินการกับแพลตฟอร์มออนไลน์ พี ทู พี นะก็คือการโอนเงิน นะระหว่างประชาชนกับประชาชนนะ
อืม
สองเพิ่มหน้าที่ ให้สำนักงานกสทช.หรือผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ นะ มีหน้าที่สั่งระงับการให้บริการเลขหมายโทรศัพท์ สำหรับบริการมือถือเป็นการชั่วคราว เมื่อพบเหตุอันควรสงสัย
ค่ะ
นะ สามเพิ่มหน้าที่การส่งข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีม้าของธนาคารต่างๆไปยังปปง.เพื่อตรวจสอบและคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้รวดเร็วมากขึ้น
ค่ะ แล้วก็ สี่ ค่ะ เพิ่มบทลงโทษแพลตฟอร์ม พี ทู พี คือประชาชนที่โอนเงินไปประชาชน รวมไปถึงธนาคารที่ไม่ปฏิเสธการเปิดบัญชีของคนร้ายด้วยนะคะ
นี่นี่นี่ธนาคารที่ไม่ปฏิเสธการเปิดบัญชีของคนร้าย
มีบทลงโทษเพิ่ม
ปล่อยให้มีการเอาไปทำบัญชีม้า
อันนี้สำคัญมาก ข้อ ห้า คือเพิ่มบทลงโทษผู้ที่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ข้อ หก เพิ่มบทลงโทษสถาบันการเงินก็คือธนาคาร เครือข่ายมือถือ สื่อสังคมออนไลน์ ต้องมีส่วนรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
ครับ สถาบันทางการเงินเครือข่ายมือถือ
ค่ะ
สื่อสังคมออนไลน์
อือฮึ
ถ้าอย่างนั้นสื่อสังคมออนไลน์อาจจะรวมไปถึง Facebook ไปถึง ไลน์ ไปถึงอะไรด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวร่างเนี่ยยังไม่มีการเผยแพร่ออกมา
เออ ค่ะ
แต่เนื้อหาเนี่ยคุณจิรายุห่วงทรัพย์แถลงวันนี้เลยชัดเจน
ค่ะ
นะคร่าวๆหลักการจะเป็นแบบนี้ แล้วทำไมถึงต้องเป็นพรก.ทำไมถึงต้องเร่งด่วน
อือฮึ
เพราะถือว่าเป็นภัยคุกคามทางเศรษฐกิจเลย ขณะนี้มีประชาชนยังได้รับความเสียหายเฉลี่ยนะครับต่อวัน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
ต่อวันนะ
ต่อวันก่อนหน้านี้ นะประมาณเป็นร้อยล้านบาทต่อวันแต่หลังจากมีการปราบปรามมีมาตรการต่างๆนะที่กระทรวงดีอีไปร่วมกับทางตำรวจนะ เหลือ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านต่อวัน เพราะฉะนั้นต้องเอาให้สิ้นซากนะจัดการกับบัญชีม้าแพลตฟอร์ม พี ทู พี การคืนเงินให้กับประชาชนทั้งหมดเนี่ยทำไมต้องไปให้ เอกชนเนี่ยร่วมด้วยทีนี้ที่ที่เป็นความเห็นผมนะ ท่านผู้ชมลองนึกภาพ ที่เราบอกว่าไอ้คอลเซ็นเตอร์มันเป็นโจรเนี่ยโจรมันมาทางช่องไหน โจรมันมาทางช่อง มือถือ
มือถือ มันโทรมา
โจรมันเอาเงินเราไปได้ยังไง มันเอาเงินเราไปผ่านบัญชีธนาคาร
แล้วโอนไปไง อ๋อ
สองส่วนนี้ นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาทางสื่อสังคมออนไลน์ เพราะฉะนั้นหน่วยงานเหล่านี้ ต้องร่วมในการรับผิดชอบดูแลแก้ปัญหาอาชญากรรมด้วย
อืม
ไม่เช่นนั้นก็เท่ากับว่าปล่อยให้โจรใช้ตนเองเป็นสะพานไปก่อความเสียหายกับคนอื่นแล้วไม่ร่วมรับผิดชอบ
อา นึกภาพออกแล้ว
นี่คือเหตุสำคัญ แล้วไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยแล้วนะ
ค่ะ
สิงคโปร์เขาก็มีมาตรการ
เออ
ลักษณะแบบนี้ให้แบงค์ร่วมรับผิดชอบด้วยค่ายมือถือร่วมรับผิดชอบด้วย
ใช่
ตำรวจสอบสวนกลางวันนี้โพสต์เฟซบุ๊กมาแน่กุมภาพันธ์หกแปดพรกไซเบอร์แบงค์ค่ายมือถือร่วมรับผิดชอบชดใช้เหยื่อคอลเซ็นเตอร์ ตำรวจสอบสวนกลางนี่บอกเลยฮะว่าพรกนี้ถ้ามีผลใช้บังคับนะ จะตอบสนองต่อการแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ นะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถป้องกันปราบปรามได้มีประสิทธิภาพขึ้น นะอันนี้คือข้อมูลจากตำรวจสอบสวนกลาง นะแล้วนอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยฮะ คุณลุงมัลลิกมาศท่านรองผู้ว่าการธปท.ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้
อืม
แบงก์ชาติเนี่ยเห็นร่างพรกนี้แล้วแล้วส่งความเห็นไปให้รัฐบาลแล้ว โดยธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นด้วยครับ แบงก์ชาติเห็นด้วยเพราะว่าเรื่องนี้อย่าลืมว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับ การกำหนด ให้ธนาคารสถาบันการเงินร่วมรับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติเขาก็กำกับดูแลสถาบันการเงินด้วย แต่แบงก์ชาติเห็นร่างนี้แล้วว่าแบงก์ชาติสนับสนุน ว่าหน่วยงานหลายภาคส่วนต้องร่วมกันรับผิดชอบความเสียหายเพราะการจัดการปัญหานี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งผู้เสียหาย ธนาคารพาณิชย์ผู้ให้บริการโทรคมนาคมรวมถึงหน่วยงานอื่นๆแต่ แบงก์ชาตินะคุณรุ่งมัลลิกมาศเนี่ยบอกว่า คือต้องดูเท่านั้นแหละว่ามาตรฐานในการต้องรับผิดชอบเนี่ยถึงขนาดไหน อย่างสิงคโปร์เขามีใช่สิงคโปร์เขากำหนดให้ธนาคารพาณิชย์และค่ายมือถือมีส่วนรับผิดชอบความเสียหายด้วย แต่หลักคิดของสิงคโปร์นะเขาก็มีมาตรฐานของเขาว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้แล้วถ้าไม่ทำรับผิดชอบยังไง ของไทยเราเองก็ต้องมีมาตรฐานให้ชัดสมมุตินะสมมุติว่าแบงก์ชาติออกมาตรการออกมาว่า ธนาคารพาณิชย์ นะต้องทำอย่างนี้ถ้ามีการเปิดบัญชีใหม่ กำหนดกระบวนการตรวจสอบขึ้นมาแล้วแบงก์พาณิชย์ ไม่ปฏิบัติตาม บัญชีหลุดไปเป็นบัญชีม้าถูกมิจฉาชีพเอาไปใช้อันนี้แบงก์ชาติ อันนี้ธนาคารพาณิชย์ต้องรับผิดชอบ
อืม
มีกติกาให้ชัดเจนแล้วไงคุณต้องตรวจสอบว่าใครจะมาเปิดบัญชีใหม่คุณต้องทำยังไง นะ แล้วปรากฏว่าบัญชีนั้นถูกเอาไปใช้เป็น บัญชีม้ารับเงินจากการโกงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะฉะนั้นธนาคารต้องรับผิดชอบอย่างนี้เป็นต้น
อืม
กรณีมือถือก็เหมือนกัน มือถือคืออะไรซิมที่มันโทรมาหาเราอะนะ ไปขายได้ยังไงที่เวลาตำรวจไปจับอะจับได้เป็นเป็นหมื่นเป็นแสนซิมน่ะ
ใช
มัน่เอาไปได้ยังไงอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะนี่คือตัวอย่างต้องมีการออกแบบมาตรการ ที่มีความชัดเจน
อืม
นะแล้วคนในแวดวงธุรกิจนั้นจะรู้ นะว่าแบบนี้โอเคแต่หลังจากนั้น บังคับใช้กฎหมาย มันก็จะช่วยกันทุกฝ่ายนะอันนี้แบงก์ชาตินะเห็นด้วยเรื่องนี้
ค่ะ
คือสถิตินะครับอันนี้เติมข้อมูลให้ สถิติโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ซึ่งเป็นสายด่วนที่ให้ชาวบ้านอย่างเราเนี่ยโทรไปแจ้ง
ค่ะ
ระงับอายัดบัญชีถ้าโดนหลอก การดำเนินการตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกจนถึงยี่สิบสี่มกราคมหกแปด มีสายโทรเข้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ย หนึ่งล้านสี่แสนกว่าสาย เฉลี่ยต่อวัน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม สาย
ต่อวันนะ
แสดงว่ามีประชาชนเนี่ยถูกหลอกให้โอนเงินไปเนี่ย สามพัน กว่ารายต่อวันอย่างน้อย
อืม
ลองคิดดูมันภัยคุกคามไหมล่ะ
ภัยคุกคาม
แล้วการระงับบัญชีมีการระงับบัญชีธนาคาร สี่แสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บัญชี เฉลี่ยต่อวัน หนึ่งพันสองร้อยห้า บัญชี เพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องกับทั้งมือถือเกี่ยวข้องกับทั้ง ธนาคาร เพราะฉะนั้นพรกนี้จึงสำคัญ
อืม
นะแล้วครม.วันนี้เห็นชอบไปแล้ว อันนี้ต้องสนับสนุน แล้วขอให้มีการบังคับใช้อย่างจริงจัง เชื่อว่าไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่หายไปมันต้องน้อยลง นะเพราะว่าช่องทางต่างๆถูกตรวจสอบถูกสกรีนมากขึ้นแต่ทีนี้ที่ต้องดูก็คือความสะดวกของผู้ใช้บริการจะลดลงไหม
ค่ะ
เช่นเวลาโอนเงินถ้าโอนทีๆโอนเยอะๆเฮ้ยเขาจะต้องโทรมาถามหรือเปล่า ว่าเนี่ยเป็น
อ๋อ
มิจฉาชีพหรือเปล่าหรืออะไร
อาจจะกรองให้หนักขึ้น
นะ
แล้วก็ลำบากอีก
เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีไหนที่ความสะดวกสบายไม่เสียไปหรือเปล่านะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามแต่ตอนนี้ มติครม.ก็คือเห็นชอบนะแต่ว่าก็ต้องเป็นกฤษฎีกาอีกนั่นแหละไปปรับให้มันชัดเจนนะแล้วหลังจากนั้น น่าจะมีผลใช้บังคับเดือนกุมภาพันธ์
อืม
นะก็คืออีกไม่กี่วันนี้แหละ
ค่ะ
นะแล้วก็วันนี้ท่านรัฐมนตรีจีนฮะ เดินทางมาหารือกับทางตำรวจไทย กรณีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละครับ คือทางการจีนเนี่ยเขาก็ไม่สนับสนุนนะ
อืม
เขาเนี่ยสนับสนุนให้เราเนี่ยปราบนะ วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายหลิว จงอี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าหารือฮะ กับพลตำรวจเอกธัชชัยนะปีตานีลบุตรท่านจเรตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผอ.ศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมง แล้วก็ผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศฮะ ก็ปัญหานี้เลยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์ฝั่งเมียวดีเมียนมานะ ก็มีการหารือกันหลังการหารือนะก็มีการเปิดเผยฮะ พันพลตำรวจเอกธัชชัยเนี่ยเปิดเผยว่าจีนเนี่ยขอความร่วมมือทางการไทยในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยและกระบวนการค้ามนุษย์ นะเพราะว่าพบว่าไทยเนี่ยถูกเป็นทางผ่าน
อืม
นะเพราะฉะนั้น สนับสนุนแล้วก็ขอให้ไทยเนี่ยปราบปรามเลยอย่างกรณีของหวังซิงหรือซิงซิง นะที่เป็นประเด็นเป็นคนดังมาเนี่ยนะก็มีการจับกุม นะผู้ที่เกี่ยวข้องมีการออกหมายจับจับได้แล้วประมาณยี่สิบคน
ค่ะ
นะแล้วก็ทางการจีนเนี่ยแต่ก็ยืนยันว่าสนับสนุนทางการไทยให้แก้ปัญหานี้นะอันนี้คือความร่วมมือการหารือกันระหว่างประเทศ ส่วนนายกแพทองธารวันนี้เปิดเผยนะฮะ นะว่า มีโอกาสพบกับ
ค่ะ นี่เป็น
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงช่วงเดินทางไปเยือนจีน ห้าถึงแปด กุมภาเนี่ย
ว่าจริงๆแล้ว
ก็จะถือโอกาส
เองก็
หารือพูดคุยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็เรื่องฝุ่นควันด้วยนะวันนี้นายกเนี่ยก็เปิดเผย
มาอยู่แล้ว
เนี่ยอันนี้คือภาพรวมฮะของการแก้ปัญหา
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ